รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท.กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการแสนรักนะคะ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับบ้านแล้วก็การตกแต่งบ้าน พร้อมกับนำเสนอสถานที่ที่น่าสนใจบรรยากาศดีๆทุกสัปดาห์ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเอ๊ก็จะพาไปเยี่ยมชมนะคะโรงแรมดิโอคุระเพสติชกรุงเทพค่ะอยู่ถนน วิทยุหัวมุมถนนวิทยุเลยนะคะก็เป็นโรงแรมสไตล์ญี่ปุ่นค่ะแต่การตกแต่งเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะเราก็จะไปนั่งรับประทานอาหารกันนะคะอยู่ที่ The Element นะคะในช่วงทอล์คค่ะและแน่นอนค่ะวันนี้แขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรกอาจารย์ธวัชชัยยุทธท่านที่2อาจารย์สมเกียรติขวัญพฤกษ์ก็จะนั่งพูดคุยกับเราในหัวข้อที่ต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนก็คือเรื่องราวของ Modern Style ค่ะและที่สำคัญนะคะช่วงสุดท้ายค่ะช่วงตอบคำถามซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้า มายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอเพื่อที่จะฝากทุกคำถามเกี่ยวกับเรื่องบ้านแล้วก็การตกแต่งบ้านแล้วเราก็จะนำมาตอบในช่วงคลินิกแสนรักค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเราไปชมร้านดอกไม้สวยๆร้านเบเกอรี่สวยๆที่ดิโอคุระแบงคอกกันนะคะพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมากับรายการแสนรักค่ะ
ช่วง Tip Today วันนี้เรามีข้อคิดดีๆก่อนการปรับโฉมบ้านเก่ามาฝากกันค่ะ งานต่อเติมบ้านเก่าที่มีอายุมากกว่า 10 ปี ส่วนใหญ่จะเริ่มมีปัญหาค่ะ เราก็ควรที่จะตรวจสอบโครงสร้างให้ดีๆนะคะ ทั้งเรื่องระบบไฟฟ้า ระบบน้ำประปา ตรวจสอบเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาได้ในภายหลัง ในส่วนของการต่อเติมอาคารใหม่นั้น เราไม่ควรฝากโครงสร้างไว้กับเสาคานเดิม เราควรแยกออกมาเพื่อเลี่ยงปัญหารอยแตกร้าวค่ะ และการปรับปรุงบ้านหากไม่ได้ย้ายออก ก็อย่าลืมเตรียมพื้นที่เก็บของมีค่าไว้ชั่วคราว และต้องทำใจกับปัญหาเสียงและฝุ่นที่อาจจะรบกวนขณะก่อสร้างได้ด้วยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการแสนรักนะคะ และช่วงนี้ค่ะแน่นอนก็จะมาพบแล้วก็พูดคุยกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรกอาจารย์ธวัชชัยยุทธแล้วก็ท่านถัดมาอาจารย์สมเกียรติขวัญพฤกษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสัปดาห์นี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ
ครับ
ก็ยังอยู่วนเวียนอยู่ในหัวข้อของ Modern Style
ครับ
คือรู้สึกว่ามันคุยกันไม่จบอะค่ะอาจารย์แล้วก็มันมีอะไรเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับ อยู่ที่แนวทางใหม่
ปีนี้อาจจะเป็น modern แบบนี้ปีหน้าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งอะไรเนี้ยค่ะอาจารย์เหมือนกับ
ครับ
มีข้อเสนอแนะหรือว่ามีการค้นพบ modern style อะไรใหม่ๆบ้างไหมคะแล้วแต่เทรนด์
จริงๆจริงๆมันก็จะเป็นเทรนด์ของจังหวะมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่างถ้าเราดู Modern Style เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของ Material อะไรต่างๆที่มา
ค่ะ
ประกอบกัน อย่างเปลี่ยน Material เนี่ยเปลี่ยน Texture เอาวัสดุธรรมชาติเข้ามาใช้ โดยไม่ใช้วัสดุปลอมนะครับไม่ใช้วีเนียร์ไม่ใช่อะไรเงี้ยมันก็จะ
ค่ะ
feeling มันก็จะเปลี่ยนไปหินที่ไม่ได้ขัด ก็จะเป็น texture อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยมาใช้อาจจะตัดด้วยผิวที่เป็นผิวเงาอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดอารมณ์อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย
อือฮึ อืม
แต่ว่า basic หลักๆก็คือเรื่อง concept ก่อน
อือฮึ
ที่ย้ำก็คือ concept
ค่ะ
อันที่สองก็เรื่องการใช้ space อันที่สามก็คือ lighting อันที่สี่มาเป็น texture อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนไปตาม concept design อะไรเงี้ยแต่ละช่วงจังหวะของเวลาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นแต่ละแบรนด์ของแต่ละแบรนด์เนมหรืออะไรเงี้ยที่เกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยก็จะมาใช้ดึงแล้วแต่ใครจะดึงอะไรมาเป็นแกนนำในการ
อืม อืม
design
อืมเพราะจริงๆเราเอ๊ะสังเกตว่าตอนนี้เหมือนกับงาน
ครับ
design หรือว่างานแฟชั่นมันก็วนตามกันอยู่
มัน ตามกันครับทุกอย่างแฟชั่นเสื้อผ้าแฟชั่นกระเป๋าทุกอย่างก็จะลิงก์กันหมดมันก็เป็นเชื่อมต่อกันทุกทุก
ใช่ไหมคะ อือฮึ
item
ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ของสีในแต่ละปีอะไรเงี้ยค่ะเสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์มันก็จะ
ครับ เป็นเรื่องเดียวกันหมดครับใช่ฮะมันจะสัมพันธ์รวมถึงพวก
วิ่งตามกันอยู่ อืม
shop หน้าร้านอะไรต่างก็สัมพันธ์กับงานออกแบบ interior เนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กันกับ วัสดุของที่เขาขายเลยก็จะสัมพันธ์กันหมดรวมถึงโรงแรมเลยที่เราไปก็จะมันจะเป็นเรื่องเดียวกันหมดในช่วงเวลาแต่ละยุคแต่ละยุค อาจจะประมาณสัก3 ปีอะไร3 ปีอะไรเงี้ยก็จะเปลี่ยน
อืม
เห็นภาพชัดชัดเจนมากอะไรเงี้ย
อืมแล้วยิ่งตอนนี้เราติดต่อกันด้วยอินเทอร์เน็ตนะอาจารย์มัน
ครับ
ครับ
ไม่จำเป็นที่จะต้องรอที่จะหนังสือพิมพ์ออกมา
ใช่ฮะ
เราสามารถที่จะดูได้ในชั่วข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
search เข้าไปดูได้หมดทุกทุกทุกอย่างครับ
อืมค่ะอาจารย์สมเกียรติล่ะคะ
ครับในส่วนของงานตกแต่งเนี่ยคือจริงๆเวลาเราเอาวัสดุมาประกอบกันนะฮะ
ค่ะ
วิศวกรโครงสร้างเนี่ยก็จะมีส่วนที่ว่าทำให้ชิ้นส่วนเนี่ยมันไม่หลุดง่ายคือบางทีถ้าเราเอา เอาวัสดุต่างๆเนี่ยมาประกอบกันเนี่ยถ้ามันหลุดง่ายหรือว่ามือเด็กไปพิงไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะล้มหรือว่าสั่นไหวเกิน
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะไม่คงทนเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงส่วนเนี่ย เราสามารถใช้วิศวกรโครงสร้างเนี่ยมาช่วยออกแบบได้ นะครับหรืออย่างที่ว่าทางอาจารย์บอกว่าเราใช้วัสดุเนื้อไม้จริงหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นโครงสร้างจริงของมันเลย
อืม อืม อืม
เราก็จะสามารถที่ว่าเอาโครงสร้างจริงอ่ะเป็นโครงสร้างตกงานตกแต่งเนี่ยมาเป็นโครงสร้างหลักได้
อาจารย์ครับผมมีถามนิดหนึ่งพอดีผมไปเจอโรงแรมอันหนึ่งที่ต่างประเทศ
ค่ะ
เขาใช้มันเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแต่ว่าเขาใช้แบบก้อนหินแบบใหญ่ๆแบบหินจริงนะครับยกมาวางแบบหลายๆแท่งอย่างเงี้ยอันนี้ต้อง
ครับ ครับ
design โครงสร้างเผื่อตั้งแต่เบื้องต้นไหมครับ
เออใช่อาจารย์
แบบชิ้นแบบขนาดแบบเป็น5 เมตรคูณแบบ3 เมตรอะไรเงี้ยแบบแล้วมีอยู่หลายๆชิ้นด้วยวางแบบเต็มเลยอะ
ครับ
ทางร้านอาหารเลย
ต้องมา design เรื่องรับโหลดใหม่หรือเปล่าคะอาจารย์มัน
มันต้องคิดตั้งแต่แรกป่ะ
ก็คือถ้ากรณีถ้าคิดแต่แรกเนี่ยมันก็ดีแต่กรณีไม่ได้คิดแต่แรกเนี่ย
ค่ะ
ข้างในเนี่ยทางวิศวกรเขาอาจจะหาวิธีที่ทำให้มันกลวง
อ๋อเจียนข้างในทิ้งอะ
แล้วก็ เฉือนข้างในเป็นก้อนทิ้งแล้วก็ยกเข้ามา
อ๋อ
ก็มีหลายวิธีครับใช่ครับ
อ๋ออาจจะไม่ทัน อืม
อืม
หรือบางทีอาจจะใช้ลักษณะเหมือนกับว่าตัดครึ่งแล้วก็ คว้านออกแล้วก็
ควานเนยออก
คว้าน
ค่อยๆ
เหลือแต่
เนื้อออก
มาประกบอีกทีหาตกแต่งไปใช่ฮะ
เหลือแต่เปลือกอะเหลือแต่เปลือกผิว
อ๋อ
ครับแต่ให้มันมีความหนาหน่อยเพราะเวลาคนส่วนใหญ่จะชอบเคาะเล่น
ชอบเคาะใช่ค่ะ
ว่าของจริงของปลอมอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะอย่างเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยก็เห็นเป็นแบบเหมือนเป็นก้อนหินก้อนใหญ่ๆมาวางอยู่ลอยๆเงี้ยแล้วก็ตัด
อ่าเดี๋ยวนี้ชอบงาน
บนข้างบนทิ้งอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับใช่
มาวางของได้เลยอะไรเงี้ย
ใช่ไหมอาจารย์เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะเอ๊พาไปนั่งทานอาหารที่The Element กันค่ะอยู่ที่โอคุระอยู่แถวถนนวิทยุกันนะคะแล้วก็กลับมานั่งพูดคุยกับอาจารย์ กันต่อกับรายการแสนรักค่ะ
บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
ค่ะท่านผู้ชมคะและที่ผ่านไปนะคะก็คือ The Element ค่ะเป็นห้องอาหารอยู่ที่โรงแรม The Okura นะคะอยู่ที่กรุงเทพอยู่ตรงหัวมุมถนนวิทยุค่ะ เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกเห็นไหมมี
ครับ
ก้อนหินมีอะไรเมื่อกี้ VTR ที่ไอ้นำเสนอเนี่ยก็มีลักษณะเป็นสัจจะของวัสดุ
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าใช่วัสดุจริงหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นน่าจะเป็นวัสดุจริงเพราะว่าโรงแรมโอคุระเนี่ยเป็น
ค่ะ
chain ของทางญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เขาก็เลยสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยคือเป็นลักษณะของการ design โดยใช้วัสดุธรรมชาติมาใช้ในผิวของงานตกแต่งจริงจะเป็นหลักๆอย่างถ้าเราไปดูในญี่ปุ่นเนี่ยอย่างร้านอาหารอย่างอะไรต่างๆเนี่ยอย่างเคาน์เตอร์ไม้เนี่ยเขาจะเป็นไม้แบบหนาๆแบบเป็นท่อนซุงแล้วมาผ่าแล้วมายกมาวางทั้งชิ้นแล้วโดยมีขอบเปลือยๆอย่างเงี้ยเหมือนกับผิวธรรมชาติจริงๆบางครั้งเขาก็ไม่ทำสีเพราะว่าเขาต้องการโชว์
ค่ะ ค่ะค่ะ อือฮึ
ความเป็นสัจจะธรรมชาติเหมือนเขากินปลาดิบอะไรเงี้ย
อืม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 
อันนี้ก็กินไม้ดิบๆได้มัน <laughs> โดยไม่ต้องใส่ ก็เลย
<laughs> ค่ะ
ก็เลยวัสดุทุกอย่างของญี่ปุ่นก็จะเป็นวัสดุดิบๆทั้งหมดอะไรเงี้ยโดยเอามาดัดแปลงอาจจะมาทำ design ใหม่อะไรใหม่ซึ่งโรงแรมที่เราดูโอกุระเนี่ยก็ได้กลิ่นไอของตัวนั้นเข้ามาค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ อืม คือหินเป็นหินไม้เป็นไม้อย่างที่เมื่อกี้เราดูนะอาจารย์
ครับครับแต่การเป็นเรื่องของการจัดจังหวะการทำ design ให้มันดูน่าสนใจอะไรเงี้ย
อือฮึ
อย่างเอาหินมาทำเป็น partition
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องการเอาวัสดุที่แบบเป็นวัสดุแข็งมาทำเป็น design ให้ดูอ่อนอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ทักษะในการออกแบบมาผสมผสานอะไรเงี้ย
อืม อื ม
อย่างเคาน์เตอร์หินก็ของที่โอกุระเขาก็จะมีแบบหินสไลด์หนาๆแล้วก็เปลือยขอบอะไรเงี้ยซึ่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นอยู่แล้ว
อืม
ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องการใช้สีการใช้ lighting ประกอบกันอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะแล้วอย่างถ้าสมมติว่าอยากจะใช้จริงๆแล้วอยากจะใช้วัสดุจริงๆอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์เคยถามเมื่อเบรกที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แนะนำยังไงคะเรื่องที่จะเตรียมโครงสร้างหรือว่า
ครับ ครับคือปกติเนี่ยถ้าไม่ได้ถูกเตรียมมาแต่แรกเนี่ยเราสามารถที่จะเสริมโครงสร้างได้
ค่ะ ค่ะ
คือเราต้องมองลักษณะเหมือนว่าอะไรเป็นปัจจัยต้นอันไหนเป็นปัจจัย รองอะไรเป็นปัจจัยตัวสุดท้ายอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็คือถ้าลดตัวแปรต้นไม่ได้แล้วมาลดมาปรับตัวแปรปลายอะไรเงี้ยก็คือโครงสร้างก็เป็นตัวรองรับนะฮะเราก็เสริมความแข็งแรงเอาเหล็กมาเสริมดามท้องพื้นได้ท้องคานได้แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีพวกไฟเบอร์คาร์บอนต่างๆมาเสริมได้นะครับไม่งั้นเนี่ย
อืม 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 อืม
มีอีกทางนึงก็คือหินแล้วก็อาจจะคว้านข้างในให้กลวง อะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ทำได้ให้มันเบา
อืม ก็คือเหมือนกับว่าเงื่อนไขไหนที่เราพอจะทำได้
อันไหนประหยัดสุดอันไหนที่ว่าดูแล้วมันกลมกลืนได้
เหลือแต่เปลือกมันอย่างเดียวใช่ไหมอาจารย์เหมือนมะพร้าวใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> ก็ต้องให้มีความหนานะ
เอาน้ำออก
ใช่ค่ะท่านผู้ชมคะที่เอตั้งคำถามให้อาจารย์ทั้งสองท่านตอบเนี่ยบางทีเนี่ยอย่างตามโรงแรมอย่างเงี้ยเวลาเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาก็มีการปรึกษาหรือว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญแต่บางทีถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะทำเอง
ใช่อยากจะทำเองในบ้านบางทีเราต้องคำนึงถึงเงื่อนไขต่างๆด้วยแล้วอาจจะต้องเหมือนกับปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ๊ะถามเพื่อที่จะเหมือนกับว่าเตือนว่าถ้าจะทำเองเนี่ยเราจะต้องคิดแล้วก็คำนึงถึงอะไรบ้างนะคะ
อย่างอาคารเก่าๆตึกแถวเก่าๆถ้าเอาหินก้อนใหญ่ๆไปวาง
ค่ะ
โอ
ก็
้
คงจะร่วง
ใช่
คงจะไม่
ครับ
ไหมอาจารย์อาจ
ได้ต้องมา design
ใช่
จะต้องนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เท่าที่เห็นตอนนี้ที่ลักษณะที่การนำมาใช้อย่างบางทีอย่างบางประเทศเนี่ยเขาใช้เป็นไม้ทั้งต้นนะอาจารย์แล้วก็เหมือนกับใส่ไม้เอาแค่ปีกไม้ออก
โครงสร้างเพิ่มครับ ครับ สไลด์ ครับ
แล้วก็ใช้กับเท่าความสูงของต้นไม้เป็นเสาไม้จริงทั้งต้น
ยกมาวางทั้งต้นครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมาตอบคำถามกันเกี่ยวกับเรื่องบ้านและการตกแต่งบ้านค่ะพักสักครู่ค่ะ สถานีบริการน้ำมันปตท. กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงคลินิกแสนรักกับการตอบคำถามทุกคำถามเรื่องบ้านและการตกแต่งบ้านนะคะท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอเพื่อที่จะฝากคำถามทุกคำถามไว้กับเราแล้วจะนำมาตอบในช่วงคลินิกแสนรักค่ะคำถามแรกนะคะคำถามจากคุณนิพาค่ะอาจารย์เรียนถามมาว่าสีภายในบ้านในช่วงของอากาศร้อนควรจะเลือกโทนสีไหนที่จะเหมาะสมกับฤดูกาลคะแล้วก็ช่วยทำให้บ้านเย็นคะอาจารย์ธวัฒน์คะ
ครับ ก็ สีที่ไม่จับความร้อนก็คือสีที่เป็นโทน off-white สีโทนอ่อนๆอะไรเงี้ยถ้าเป็นโทนสีเข้มสีดำสีอะไรเงี้ยมันก็จะจับดูดความร้อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าจะให้มันลักษณะเป็นอยากให้มันดูอารมณ์เย็นเลยก็เป็นต้องเป็นเฉดทาง สีโทนเย็นก็เป็นพวกสีตระกูลสีเหลืองมาจนถึงสีเขียวสีน้ำเงินอ่อนสีฟ้าอะไรเงี้ยก็จะเป็นเฉด
อืม
ก็เรียกว่า โทนเย็นมันมีโทนร้อนกับโทนเย็น
ค่ะ อือฮึ
ก็ต้องเรียกมาทางโทนเย็นแล้วก็เป็น off-white
อืม
off-white ก็คือมีอมสีนิดหน่อยแล้วก็ออกขาวมากๆก็จะ
ค่ะอืม
ดูสว่างแล้วก็จะไม่จับความร้อน
เหมาะกับ
เหมาะกับ
อุณหภูมิของบ้านเรา
เหมาะกับอุณหภูมิแต่ว่าตอนนี้เทรนก็จะเป็นสีเข้มๆมันก็จะเป็นช่วงจังหวะ
<laughs> ใช่ไหมคะ ค่ะ
และแต่อารมณ์ของบ้านแต่ละหลังเลยครับ
อืมค่ะถัดมาค่ะจากคุณคณิตค่ะจากจังหวัดนนทบุรีนะคะเรียนถามมาว่าทำบ่อน้ำติดกับตัวบ้านอาจารย์คนทำเนี่ยใช้อิฐมอญก่อสองชั้นแต่เพื่อนบอกว่า ให้ควรที่จะผูกเหล็กแล้วก็ก่อเทปูนดีกว่า อยากทราบว่าจริงหรือไม่คะอาจารย์สมเกียรติคะ
ครับก็คือถ้าไม่ลึกมากนะครับเราก็คงอาจจะใช้
ค่ะ
บางทีช่าง ชาวบ้านทั่วไปเขาใช้อิฐมอญก็ทำได้ฮะฉาบขัดมันกันซึม
ค่ะ
นะครับแต่คราวนี้ก็คือขึ้นอยู่กับอายุการใช้งาน
อืม
นะครับแต่ถ้าให้ long term หน่อยหรือบ่อลึกหน่อยเนี่ยก็ต้องแข็งแรงฮะก็ต้องอาจจะเป็นลักษณะเทเป็นผนังคอนกรีตเสริมเหล็กไป
ค่ะ
ครับก็จะช่วยกันซึมได้แล้วเพราะว่าอิฐมอญเนี่ยจะดูดน้ำใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ อืมค่ะ
คือถ้าเราฉาบขัดมันไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้รั่ว
ค่ะ มันจะแตกต่างกันตรงอายุการใช้งานใช่ไหมอาจารย์
ครับใช่ครับ
ค่ะ ถัดมาค่ะอาจารย์คะคุณสุดาค่ะจากกรุงเทพค่ะเรียนถามมาว่าจะเปลี่ยนประตูห้องนั่งเล่นให้เป็นประตูบานเลื่อนค่ะอาจารย์จะทำได้ไหมแล้วก็ควรใช้ไม้แบบไหนถึงจะทนทานคะอาจารย์ธวัฒน์คะ
จริงๆบานเลื่อนไม่เปลี่ยนไม่ยากครับอยู่ที่ fitting การติดมันจะมีติดได้2แบบติดรางอยู่ด้านบนกับรางอยู่แบบบนล่างฝังราง
ค่ะ
ส่วนตัวบานเนี่ยมันจะมีลักษณะบานสำเร็จรูปก็คือเป็นบานไม้เป็นบานไม้อัดแล้วก็ปิดด้วยลามิเนต
ค่ะ
หรือไม่ก็เป็นบานไม้จริงอันนี้น้ำหนักของบานเนี่ยอยู่ที่เราไปซื้อ
ค่ะ
fitting บอกน้ำหนักของบานกับความสูงของขนาดบานเนี่ยไปที่ร้านเขาก็จะบอกว่าบานความกว้างความยาวเท่าไหร่แล้วก็ความสูงก็จะบอกน้ำหนักก็จะมีระบุน้ำหนักไว้ว่าบานละ50กิโลอะไรเงี้ย20กิโล 30กิโล
อืม ค่ะ รับน้ำหนักได้ขนาดไหน
น้ำหนักเท่าไหร่ฮะ
อืม
ตัวนี้ก็ไปซื้อตามสเปคเนี่ยก็จะใช้ได้ครับ
อืม อืมค่ะก็ลองปรึกษาอาจจะไปที่โฮมโปรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ไปที่ร้านโฮมโปรก็ได้ครับได้หมดครับก็จะมีแผนกที่ดูแลเรื่องวัสดุพวกนี้อยู่
ค่ะ
ครับ
ถัดมาค่ะของคุณคำถามจากคุณพิสุทธิ์นะคะจากกรุงเทพค่ะเรียนถามมาว่าอยากจะทำหลังคาดาดฟ้าที่มีน้ำหนักเบาอาจารย์ควรจะเลือกหลังคาชนิดไหนคะอาจารย์สมเกียรติคะ
ครับก็ให้น้ำหนักเบานะฮะก็ทำโครงเหล็กครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็กรุด้วยซีเมนต์บอร์ด
ค่ะ
นะฮะซีเมนต์บอร์ดเนี่ยถ้าเป็นลักษณะพื้นนะฮะทั่วไปจะระบุหนา 25 มิล
อือฮึ
ก็จะแข็งแรงหน่อย
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ทากันซึม
ค่ะ
แล้วก็เอากระเบื้องเนี่ยปูด้วยปูนกาวมันจะได้บางจะได้เบา
อือฮึอืม
นะครับแล้วก็ปูบุเข้าไปแล้ว slope เนี่ยห้ามมีน้ำขัง
ค่ะ นี่ตัว slope นี่แหละสำคัญเลยนะ
ข้ อสำคัญคือห้ามมีน้ำขังถ้าน้ำขังไงก็รั่ว
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ ปูกระเบื้องเข้าไปมันก็จะเป็นพื้นที่เบาที่สุดฮะ
อื ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดซะแล้วค่ะทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์ทั้งสองท่านทางอาจารย์ธวัฒน์แล้วก็อาจารย์สมเกียรติค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะส่วนเอ๊นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนในรายการดังต่อไปนี้ค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท. กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการแสนรักกับเรื่องราวของบ้านและการตกแต่งบ้านได้เป็นประจำที่ทุกสัปดาห์เวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเอพร้อมด้วยอาจารย์ทั้งสองท่านอาจารย์ธวัฒน์แล้วก็อาจารย์สมเกียรติต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ